สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราได้รับอนุญาตจากคุณหมอหรือว่าพี่อั๋นของเรานะคะ ให้กินของกรอบได้ค่ะทุกคน ตั้งแต่จัดฟันมาเราไม่เคยได้รับอนุญาตนี้เลย แต่ทำไมอยู่ดีๆวันนี้พี่อั๋นถึงให้เราไปซื้อของกรอบ แล้วก็กินของกรอบๆได้ทำไม
อืมนั่นดิทำไม
ตั้งแต่จัดฟันมาคือพี่อั๋นห้ามตลอดเลยว่าห้ามเรากินของกรอบ
อ่าแต่รู้ไหมล่ะว่าทำไม
ทำไม
ก็จะเปลี่ยนยางแล้วก็ถ้าเปลี่ยนยางก็จะเจ็บฟันไม่ได้กินสักอย่าง
วันนี้ก็เลยอยู่ๆอนุญาตใจดี
ใช่ใช่
อ๋อ
สงสารเนี่ยทุกครั้งที่จัดฟันมาวันเลยพี่อันน่าจะกินข้าวต้มพี่อันน่าจะกินโจ๊ก
ใช่คือมันโหยหาของแบบกรอบกรอบกรุบกริบกรุบกริบมาก
เราต้องนึกภาพนะทุกคนแบบลืมตัวคิดว่าตัวเองไม่ปวดฟันอ่ะแล้วจับหมูกรอบยัดเข้าปากไปตุ้มแล้วนั่งน้ำตาไหลอ่ะ
น้ำตาไหลมาเองแบบกัดก็แบบ แล้วน้ำตาก็ไหลอย่างเงี้ย วันนี้พี่อั๋นก็เลยให้เรากินแต่ของกรอบๆได้ค่ะทุกคนหวานหมูละทีนี้ วันนี้มีทั้งที่เราเตรียมมาแล้วก็พี่อั๋นเตรียมมาให้เราด้วยใจดีขนาดเตรียมมาให้เราด้วยทุกคนคิดดูดิอ่ะเอาอย่างที่เราเตรียมมาอย่างแรกก่อนนี่เลยค่ะทุกคนของโปรดของเรานะคะ
ถูก เลย
เล่
อ๋อไม่เห็นการันโทษที
<laughs> นี่ค่ะทุกคนเลรสบาร์บีคิวนะคะ อุ้ยต้องเอาเสียงมาใกล้ๆปะเนี่ย
อ่าใช่
ทุกคนฟังเสียงนะคะ นี่เรากลายเป็นคลิป ASMR แล้วเหรอ
ลูกผสมแล้วกัน
<laughs>
เอ้ยของพี่พี่ก็มีขนมมาเหมือนกัน
อะไร
เป็นขนมโปรดของพี่เลย แคบหมู
อะไรนะ
แคบหมู
เอาไม่ต้องแคบหมูด้วยอะ
ก็แคบหมู
แคบหมูหรือจะสู้เลเราได้
อืม ชนะละ
ไหนประชันเสียงแคบหมูหน่อยสิ สุดยอดของความกรอบนี้โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะเหมือนสวรรค์เลยวันเนี้ย ต่อไปคือที่เราเตรียมมาค่ะทุกคนนี่ เกี๊ยวกรอบนั่นเองค่ะทุกคนค่ะคือจะบอกว่าวันนี้มีแต่ของกรอบที่เราชอบและก็ชอบมากๆทุกอัน
คือซื้อมาเองถ้าไม่ซื้อของชอบนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละนะ
ฟังเสียงเกี๊ยวกรอบกันโอ้เฮ้ยเหนื่อยอะเหนื่อยพูด มันมันออกแนวเหนียว
มีหมูไง
เออให้เอาฟังกรอบเอาฟังกรอบ สุดยอดสุดยอดอะทุกคนอร่อยอะ อือหือ อันต่อไปก็คือของเราที่เราเตรียมมาอีกเหมือนกันค่ะทุกคนอันนี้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 นี่ ขนมปังแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
อันนี้พี่กินอยู่ตลอดนะมันก็ไม่ได้กรอบอะไรนะ
มันกรอบได้
ยังไง
เราสามารถเพราะว่าเราได้เครื่องอันใหม่มาค่ะทุกคน จะบอกว่าไม่ใช่ Sponsor นะคะ
อื
ซื้อมาใช้เอง
ม
แล้วมันกรอบมากมันสามารถทำให้ขนมปังอันเนี้ยที่นิ่มๆอ่ะนี่ ฟังนะทุกคน
ฟังอะไรไม่ได้ยินอะไรพูด
ไม่มีเสียงอะไรไงมันนิ่มไง
อ่า
มันสามารถกรอบได้ด้วยเครื่องนี้
ไหนกัดก่อนนี้มันไม่กรอบจริงหรือเปล่า
อ่ะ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  ยังไม่ได้กัดเลยมีเสียงได้ไงอ่ะ
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ จังหวะไม่ได้
กัดแล้วนะ
อืมกรอบจะตาย
มันไม่กรอบค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นนี้เลยที่เรากัดเนี่ย
แผ่นที่กัดด้วย
อืมไปปิ้งค่ะทุกคนไม่ต้องอะไรยังมีลิปสติกติดอยู่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนแผ่นแน่นอน
อือหื อ
นี่ขนมปังเราอบเรียบร้อยค่ะทุกคนในเครื่องนี้เลยค่ะสีขาวเขากำลังจะเสร็จแล้วในสาม สอง หนึ่ง ไม่ เดี๋ยวมาดูว่ากรอบแค่ไหน ของเล่นใหม่ รอยลิปสติกยังอยู่นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราได้แล้วนะคะชิ้นเดิมลิปสติกยังอยู่นะคะ มาฟังเสียงกันค่ะทุกคน เป็นไง
ใช้ได้
อืมนี่นี่นี่อีกสักคำอีกสักคำ อืมสามารถทำขนมปังนิ่มๆให้เป็นขนมปังกรอบได้อะธรรมดาที่ไหน
ขนมปังกี่บาท
สามสิบเจ็ดบาท
เครื่องอบกี่บาท
ทำไม
เครื่องอบกี่บาท
พันกว่าบาท
ใช้เวลาอบเท่าไหร่
สามนาทีครึ่ง
อ่ะ ห้าสิบบาท
ใช้เวลาอบเท่าไหร่
ซื้อมาเลยไม่ต้องใช้เวลาอบ
ได้ความภูมิใจเปล่า
เออไม่ได้
อันนี้คือขนมปังกรอบเหรอ
ไม่บอกกัดดูเดี๋ยวก็รู้
คิดว่าใช่อ่ะไม่ต้องเอาเสียงไมค์มาใกล้เลยอ่ะคิดว่าน่าจะได้อ่ะ อยากฟังเสียงชัดๆไหมคะทุกคน
ไม่ต้องเลือกมุมด้วย
กรอบทุกมุม
ห้าสิบบาท
อร่อยด้วยอะเมื่อกี้ที่กินอ่ะมันเป็นของกินเล่นเราโทรสั่งไลน์แมนไปแล้วของกรอบที่แท้จริงมาส่งแล้วค่ะทุกคนของกรอบที่แท้จริงก็คือ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนตาดา ส้มตำทอดค่ะกรอบยันเส้นซนซนทุย
โอ้ยทุยยังไงใครจะกินต่อแล้วก็ทอด
กรอบยันเส้นส้มตำค่ะทุกคนเออ ลองพูดเร็วๆดิกรอบยันเส้นส้มตำ
กรอบยันเส้นส้มตำกรอบยันเส้นส้มตำกรอบยันเส้นส้มตำไป
กรอบยันเส้นส้มตำกรอบยันเส้นส้มไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะบอกว่าขอทอดเส้นแบบกรอบๆนะคะทุกคนดูซิว่าจะเป็นยังไง เราจะไม่เทน้ำเพราะเราคิดว่าถ้าเทน้ำเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ
อืม
ถามจริง ถามจริง
ทำไมอ่ะ เฮ้ยอาจจะเข้าปากแล้วกรอบก็ได้ลองกินดูก่อน
อาจจะต้องลองกินอ่ะดูจิ้มจิ้มน้ำส้มตำแล้วก็กรอบไหมทุกคนกรอบไหม กรอบอยู่แบบนิดๆ
คือคือเร่งวอลลุ่มเยอะหน่อย อืมเร่งวอลลุ่มเยอะนิดนึงอันนี้
อ่ะลองอันนี้ลองอันนี้ลองอันนี้แบบยังไม่จิ้ม
กรอบหนึ่งคำ อ้าวพี่มีของมาเสนอน่าจะกินกับน้ำส้มตำได้มั้ง
อะไร เฮ้ย เฮ้ยเห็ดทอดเหรอ
ใช่อันนั้นมะละกอใช่ไหมล่ะ
ใช่
อันนี้เห็ดเห็ดเข็มทองทอด
ดูเหมือนจะกรอบเลยอะทุกคน
อุ้ยความกรอบที่ไม่ต้องพยายาม
เกลียดความขิงอะ
<laughs>
ต้องจิ้มกับน้ำส้มตำแล้วมันก็จะหายกรอบ
โอ้โห
เหมือนเส้นมะละกอเนี่ยจุ่มจุ่มไว้เยอะๆเลยทุกคนจุ่มไว้เยอะๆเยอะๆต้องจิ้มกับน้ำส้มตำแล้วมันก็จะหายกรอบจุ่มจุ่มไว้เยอะๆเลยทุกคน อีกคำ
อ่ะ
เอ้ากรอบก็กรอบ <laughs> อุ้ยเห็ดทอดกับส้มตำคือดีมากอะแต่ยังไม่กรอบพอเรายังมีนี่ที่เราสั่งมาพร้อมส้มตำไก่ทอด request เขาขอแบบกรอบกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ตอนเขามาส่งเห็นอึ้งๆอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทุกคนคะไก่ทอดธรรมดา ไม่ใช่ไก่ทอดเกลือเลยหนึ่งชิ้นสองชิ้น เก้าสิบบาท จะไม่ให้อึ้งได้ไงอะเก้าสิบบาทนะพี่อันเก้าสิบบาท
พี่มีอึ่ง
ไม่อึ้งได้ไงอะ
ช่วงนี้น้ำมันขึ้น
เราว่าเขาคิดค่ากล่องแล้วก็ค่าใบตองเพิ่มจริงๆ
อืม ไม่น่า
<laughs> กรอบจริงไหม อ่ะลองดูสงสัยอันนี้ต้องใช้ตัวช่วยอย่างมากค่ะทุกคน
เปิดวอลลุ่มไม่เยอะนะเปิดวอลลุ่มไม่เยอะ
ฟังนี้ฟังนี้ฟังนี้ กรอบได้แค่นี้เหรอคะทุกคน
อืม
กรอบได้แค่นี้แหละมากกว่านี้ก็คือไม่กรอบแล้วเพราะมันเป็นเนื้อแหละ
ไก่ทอดกรอบต้องพยายามนะ
อืมใช่
สู้ไข่ต้มพี่ก็ไม่ได้
ไข่ต้มอะไร
ไข่ต้มกรอบไม่ต้องพยายามอ่ะ
เธอตอนนี้ของกินเต็มหน้าเขาไปหมดแล้วนะ
น่า
ทำไม
ไข่ต้มเนี่ยแหละกรอบไม่ต้องพยายามอ่ะลองแกะดู จัดเลย ฮ่า กินเลย
ฮะ
อืม กรอบไม่ต้องพยายาม
โอ้ยเนี่ยหาทำคอนเทนต์ <laughs> แล้วพอพูดอย่างนี้ก็ต้องกินปะ
อ้าวก็เมื่อกี้กินไก่แล้วก็ต้องกินไข่ ไม่ต้องพยายาม
ใช่กรอบแบบไม่ต้องพยายามเธอไม่ต้องพยายามแต่เขาต้องพยายาม
<laughs> อันเมื่อกี้หยอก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 ครับหยอกหยอกหยอก
อันนั้นของจริง
อันนี้ของจริงครับ
ฮะ
ข้าวหมูกรอบมีน้ำจิ้มด้วยข้าวหมูกรอบ
มีน้ำจิ้มด้วยโอ้โห กินของกรอบไม่มีหมูกรอบได้ไงดีนะไม่ซื้อชนกัน
อืม
เพราะเขาจะซื้อเหมือนกันเนี่ย
อ้าวเหรอ
แล้วไหนข้าวอ่ะ
ข้าวหมดแต่โชคดีนะก็เลยได้ของกรอบมาอีกอย่างเลย
ข้าวสาร
ก็ข้าวเขาหมดอ่ะเราก็เลยถามเขาว่าเหลืออะไรบ้างพี่มีแต่ข้าวสารน้องเอาไหม
ได้ได้เดี๋ยวเก็บข้าวไว้กินทีหลังขอชิมรสหมูกรอบก่อน
อ่า
ไหนหมูกรอบกรอบจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางร้านชอบกรอบไม่จริงฟังนะคะทุกคน อีกชิ้นค่ะทุกคน โอเคเชื่อแล้วว่าหมูกรอบกรอบจริงแต่ว่าข้าวเนี่ยเธอลองกินให้ดูหน่อยซิว่ามันกรอบปะ
ท้าใคร
ท้าเธอ
ท้าใคร
ท้าเธอ
เออจะได้ถูกตัว
<laughs> ไหนลองชิมสิ
ดูให้ดีนะทุกคนดูให้ดีกินได้ ความกรอบ
ทานโทษนะคะนี่เสียงฟันหรือเสียงข้าวคะ
นั่นดิ ข้าวหมูกรอบเนี่ยเลี่ยนไหม
เนี่ย
มีแซ่บๆมาให้กินด้วย
มีเหรอ
ใช่
มีอะไรแซ่บกว่าส้มตำและเขาอีก
ต้มยำมาม่าต้มยำกุ้งอ้าว
ได้เหรอ
ได้เด็
แล้วไงบทกินใช่ไหม
อ้าวแน่นอนน่ะต้มมันก็ไม่กรอบเลย
โอ้โห นี่มามาบท อันนี้กึ่ง ASMR หน่อยๆนะเนี่ย
ใช่ อ่ะงั้นก็
มาม่าต้มยำกุ้งค่ะทุกคน กรอบมากแล้วก็เค็มมากค่ะทุกคน
เห็นว่าเค็ม
อืม
อยู่น้ำไหม
หิว
มีน้ำกรอบมาให้
เห็นแล้วมือสั่นเลย แล้วมันก็กินยังไงเล่าอ่ะ โอเคไม่ได้กิน อ่ะโอเค
เออ <laughs> มันกรอบยังไงแล้วเนี่ย
แล้วมันจะกัดยังไง กรอบมาก โอ้ยเย็นมาก เย็นมือมากเหมือนกันนี่ โอ้เย็น ไอติมค่ะทุกคน
ไอติมกรอบ
ตาดา โอริโอกับโอวัลตินค่ะทุกคนค่ะ
กรอบยันชื่อเลยป่ะน่ะ
ใช่ White Malt Crunchy แล้วก็มีสองอันเพราะว่าอันนี้เอามาให้พี่อั๋นด้วย
โอ้โหน่ารั
โอริโอ
ก
แต่ไม่รู้กรอบหรือเปล่านะ
โอ้เออเนาะ
ใช่เพราะว่าเป็นแบบนี้เขาไม่รู้ว่ากรอบไหมแต่ของเขาอะกรอบแน่นอน นี่ค่ะทุกคนมาฟังเสียงกัน เย็นฟันมาก เป็นไอติมก็กรอบได้
อืมตาพี่ตาพี่
ไหนของพี่อั๋น
ว่าไม่กรอบแน่เลย
มากินฝั่งนี้มากินฝั่งนี้ วันนี้ก็หมดแล้วค่ะทุกคนที่เราเตรียมของกรอบๆมาพรุ่งนี้เราจะพร้อมไปเปลี่ยนยาง แล้วก็กินของนิ่มไปอีกอาทิตย์หนึ่ง หรืออาจจะกินตลอดไป <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้รับอนุญาตแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย